สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เราจะนำมาฝากกันนะคะ จะเป็นปากกา Pentel นะคะ ก็รุ่นที่เราจะพูดกันวันนี้เป็น Pentel เค หกร้อย ซี นะคะ ตัวด้ามของเขาเนี่ยจะเป็นด้ามสีดำน้ำหมึกเจลนะคะ เวลาเราใช้งานก็เป็นดีไซน์ทรงเปิดปอกสำหรับใครที่มองหาหมึกเจลนะคะ รุ่นเปิดปอกแล้วก็ราคาไม่สูงเกินไปนะคะ Pentel รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ยอดนิยมมากนะคะแล้วก็น้ำหมึกหาง่าย ตัวหมึกก็ราคาไม่สูงนะคะ ซึ่งสำหรับตัวคอลเลกชันแบบนี้นะคะ Pentel เขาทำออกมานะคะ แหนบเงินก็มีประมาณ ห้าถึงหก สีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดำเงิน งาช้าง ฟ้าม่วง แดงนะคะ ชมพู อ่า มีหลากหลายนะคะ แล้วก็ในส่วนที่เป็นแหนบสี pink gold นะคะ ก็มีตัวด้ามสีดำแล้วก็สีเงิน สำหรับในคลิปนี้นะคะ เรานำสียอดฮิตมาให้ชมก็คือเป็นตัว body ที่เป็นสีดำอะไหล่เงินนะคะ รุ่นนี้เนี่ยทำไมถึงขายดี เพราะหนึ่งส่วนใหญ่นะคะ คนจะนิยมชอบปากกาสีดำ อ่า เป็นสีสุภาพแล้วก็ใช้งานได้ง่าย คือ เอ่อ อายุการใช้งานการ เอ่อ เขาเรียก คือด้ามสีดำมันเป็นสีเบรดที่ใช้ได้ทุกสถานการณ์ แล้วก็เวลาทำชื่อออกมาก็ค่อนข้างดูดี คือเนื่องจากว่าปากกาดำรุ่นนี้นะคะ เวลาที่เราใส่ชื่อลงไปนะคะ มันจะได้เป็นตัวหนังสือสีเงิน ซึ่งเข้ากันกับตรงแหนบของเขา อ่า ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ อ่า สวยงาม แพ็กเกจกล่องเขาก็มาลักษณะเป็นกล่องแดงแบบนี้นะคะ เวลาใช้งานก็เปิดออกมา แล้วก็ภายในเป็นแบบนี้เลย ใส่ออกมาก็ลักษณะกล่องแบบนี้นะคะ นี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันตัวด้ามนะคะ เปิดออกมาเป็นเปิดปอก หมึกของเขานะคะ แถมมาเป็นไซส์ อ่า เห็นไหมคะ Made in Japan ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ ไซส์ ไซส์ ศูนย์จุดเจ็ด ด้ามหมึกสีน้ำเงินนะคะ นี้เวลาเราจะซื้อหมึกเปลี่ยนก็ประมาณนี้นะคะ มี ศูนย์จุดเจ็ด หนึ่งจุดศูนย์ ศูนย์จุดห้า นะคะ อันนี้เป็น body สี เอ้ย ไส้สีน้ำเงินอย่างเดียวนะคะ นี้สีก็มีให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเขียวแดงม่วงชมพู อ่า ดำนะคะ ก็มีสีหมึกให้เลือกค่อนข้างเยอะ อันนี้เดี๋ยวเราลองมาดูซิว่ารุ่นนี้นะคะ น้ำหนักของตัว body ด้ามนะคะ จะอยู่ประมาณสักกี่กรัม อ่า เดี๋ยวเราลองวัดดูเลยนะคะ อ่า เห็นไหม จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดหกหนึ่ง นะคะ ก็ถือว่าเป็นปากกาที่มีน้ำหนักนะคะ แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ อ่า พกพาสะดวก แล้วก็นิยมนะคะ ส่วนใหญ่คนก็จะนิยมปากกาที่น้ำหนักอยู่ประมาณ สามสิบ กว่ากรัมนะคะ ไม่เกินนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดน้ำหนักเบาๆเลยก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน สิบแปด สิบเก้า กรัม อันนั้นคือน้ำหนักเบานะคะ แต่ว่าน้ำหนักมาตรฐานที่พกได้เนี่ยก็สัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กรัมเนี่ยก็คือกำลังดีเลยนะคะ แต่บางท่านเนี่ยก็ชอบปากกาด้ามใหญ่น้ำหนักเยอะๆ ก็คือพวกแบบเกือบ สี่สิบ กรัมก็มีนะคะ พวกแบรนด์ Sheaffer Waterman ประมาณนี้เลย ก็แล้วแต่ปากกาเนี่ยที่ออกแบบมามี หลายร้อยรุ่นมากๆเลยนะคะ หลายแบรนด์เนี่ย เพราะว่าแต่ละแบรนด์เขาก็มีกลุ่มลูกค้าคนละกลุ่ม แล้วก็มีการศึกษา มีการ เอ่อ เปลี่ยน เอ่อ พัฒนารุ่นใหม่ๆเพิ่มขึ้นมา เพื่อให้มันดีไซน์ตอบโจทย์กับณปัจจุบันนั้นๆนะคะ ถือว่าปากกาเนี่ยก็เป็นสินค้าที่ เอ่อ เฟอร์นิเจอร์อย่างหนึ่งในร่างกายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษนะคะ ส่วนใหญ่ทุกคนเนี่ยเวลาวัยทำงานหรือวัยเรียนหนังสือเราก็จะต้องมีปากกาพกนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยเชื่อเลยว่ามีปากกามากกว่าหนึ่งด้ามนะคะ ก็เอาไว้ใช้ในแต่ละสถานการณ์ บางคนมีปากกาสักด้ามหนึ่งไว้ที่โต๊ะทำงานใช้งานระหว่างวันนะคะ มีอีกด้ามหนึ่งเอาไว้สำหรับพกพาเซ็นเอกสาร มีอีกด้ามหนึ่งสำหรับเวลาออกงานพบลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการพกปากกาก็เป็นอีกหนึ่งเฟอร์นิเจอร์เลยนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกได้ตามโจทย์ที่เราต้องการนะคะ ว่าเราต้องการลักษณะไหนใช้เวลาไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดต้องการดูรุ่นที่เราชื่นชอบนะคะ สามารถดูได้เลยนะคะ คิดถึงพยายามที่จะทำวิดีโอออกมานะคะ เพื่อว่าให้คนได้เห็นของจริงว่า เอ๊ะ ปากกาแต่ละรุ่นเป็นแบบไหนนะคะ บางคนเนี่ยเป็นนักสะสมปากกานะคะ ก็เลยทำตรงนี้ออกมา เพราะว่ากิ๊กก็เป็นหนึ่งคนที่ชอบปากกานะคะ เพราะว่าการที่เราใช้ปากกาเนี่ยทุกครั้งที่เวลาเราจะจับปากกาขึ้นมา แสดงว่าครั้งนั้นเนี่ยเรามีไอเดียอะไรแล้ว เรามีความคิดอะไรแล้ว หรือว่าเรากำลังจะสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ เราถึงจะมีปากกาเพื่อออกมาจดนะคะ เพราะฉะนั้นปากกาก็เลยเป็นหนึ่งในของขวัญที่ ยอดนิยมสำหรับคนที่ มีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเลยนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ รุ่น Pentel รุ่นนี้นะคะ ก็เลยนำมาฝากกัน เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูรุ่นอื่นๆนะคะ โดยวิธีการเข้าไปก็กดไปที่ช่องปากกาช่องนี้เลยนะคะ เป็น YouTube ช่อง Penbrandname นะคะ สำหรับพอเข้าไปเสร็จ เราก็อย่าลืมกดให้กำลังใจกันนะคะ กดติดตามกันได้เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็มี คลิปมากกว่า ห้าร้อย กว่าคลิปแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็เลือกในหมวด Playlist นะคะ มีแบรนด์ต่างๆนะคะ เป็นปากกาหายาก ปากกาแบรนด์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Parker Sheaffer Cross Montblanc Pentel นะคะ Lamy อ่า ใครชอบอะไรนะคะ ก็ลองดูได้เลย ในนั้นก็จะมีแยกเป็นอีกในแต่ละโมเดลด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ที่เราต้องขอขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามกัน แล้วก็มีคลิปใหม่ๆก็จะเอามาลงให้ชมนะคะ ก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ